น้องพีเจถอดแบบดีเจพุฒน่ารักไม่ไหว พ่อลูกในชุดนักฟุตบอล เพราะความจ้ำม่ำน่ารักน้องพีเจ ลูกชายของคู่ดีเจพุฒพุฒิชัย กับภรรยาจุ๋ยวรัทยา เรียกว่าทำเอาหลายคนตกหลุมรักจริงๆ เป็นหนูน้อยซุปตาฟันน้ำนมตั้งแต่เด็กเลย แถมฉายแววหล่อตั้งแต่เด็ก อนาคตลูกชายพุฒจุ๋ยน่าจะได้เดินทางเข้าสู่วงการบันเทิงตามพ่อแม่แน่ๆ แต่ตอนนี้ดีเจพุฒก็จับลูกชายแต่งตัวแบบพ่อไปก่อน อย่างภาพน่ารักล่าสุด ที่เห็นน้องพีเจใส่ชุดนักฟุตบอลทีมแมนยูทีมโปรดของพ่อ มาในชุดแดงเหมือนกัน แถมมีช็อตที่น้องพีเจได้ลงสนามด้วย และความน่ารักน่าเอ็นดูของน้องพีเจที่นอกจากชุดที่ใส่แล้ว จะดูตะมุตะมิน่ารักแล้ว น้องพีเจยังเพิ่งตัดผมใหม่มาด้วย น่ารักผุดๆไปเลยลูก ยิ้มทีพี่ๆใจละลายไปหมดแล้ว ขอขอบคุณภาพพุทธพุทธิชัย น้องพีเจ ภาพแหล่งข้อมูลข่าว สนุก ดอทคอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ